สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย สวัสดีคู่สมรสอสมที่เป็นสมาชิกสมาคมฌกส-อสม มีข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการจ่ายเงินสงเคราะห์ รอบรับรองเดือนมกราคมสองห้าหกหกครั้งที่หนึ่งนะ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยประกาศการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่ง รอบรับรองมกราคมสองห้าหกหก สมาชิกเสียชีวิตที่สมาคมได้รับแจ้งระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้า สมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกหก สำหรับผู้ที่เอกสารครบ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักได้และทำการจ่ายครั้งที่หนึ่งก็ยอดจำนวนเต็มนะ ห้าแสน บาทถ้วน จำนวนสมาชิกที่ไม่สามารถหักเงินได้ก็ หกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่ คน จำนวนเงินที่จ่ายทั้งสิ้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเงินสงเคราะห์ทั้งหมดโดยประมาณ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสามบาทหกสิบสตางค์ ยังหักเงินไม่ได้จากสมาชิกอีกจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสามบาทหกสิบแปดสตางค์ คิดเป็น ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ของเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่จะได้รับ ในเดือนรับรองมกราคม สองห้าหกหก นะครับ ทีนี้ ยอดเงินที่เหลือ สมาคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์ ที่เหลือตามที่หักได้จากสมาชิกนะ ภายใน เก้าสิบ วันนับจากการจ่ายเงินครั้งที่หนึ่ง ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม หกหก เป็นต้นไปอีก ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ เพราะเขาใช้ว่าภายในนะ เพราะฉะนั้นทายาทที่จะรอรับเงินที่เหลือก็ ไม่เกิน เก้าสิบ วันนับจาก ยี่สิบ มกราคม หกหก นะครับ นี่เป็นข่าวสารของสมาคม แจ้งให้กับทายาทที่รับเงินไป และประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิก ทั้งอสมและคู่สมรสอสมให้รับทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ